เจียเศร้า ตอนนี้นายต้องพูดว่า ทำได้แล้ว
หมอบ
เจียเศร้านายระวังหน่อยนะเอาแต่หมอบแบบนี้ถึงจะเสียน้อยแต่ก็หมดตัวได้เหมือนกันนะเว้ย นี่นายกำลังรอโชคอยู่เหรอ รอต่อไปเถอะ
8 10 1โชคของฉันกลับมาแล้ว ฉันจะไปช่วยอาเจีย
เปิดไพ่
ทุ่มหมด
โอ้ยดีมากเจียเศร้าในที่สุดนายก็สู้ ฉันตาม
เข่ง4ตัวชนะ
<laughs>
โจอี้ได้คู่10และยังแพ้อีก โชคของเขา ยังไม่ได้ย้ายมาที่เจียเซ่า แต่ก็ไม่ดีเหมือนก่อนแล้ว
เป็นครั้งแรกนะที่แพ้นายแบบเนี้ย ฉันรู้สึกเสียใจจริงๆว่ะ
ภายนอกนายทำท่าเสียใจ แต่ความจริงนายยังไม่ยอม เกิดเป็นคนต้องแพ้ให้เป็น เงินแค่ไม่กี่แสนถือว่าซื้อบทเรียน
โอ
ไม่แพ้เลยสักนิด
้
นี่
หืม
ฉันมีคู่คิง นายเชื่อหรือเปล่า
เชื่อก็ได้วะหมอบ
เออ โอ้ ฉันมีสี่ข้าวหลามตัด8โพดำ แต่เชื่อหรือเปล่า
ตาม
โอ้ตายแล้วจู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  เสียหายควายเอ้ย โอ้ พูดความจริงก็ไม่เชื่อ พอโกหก กลับเชื่อสนิท ติดตราควายมาเต็มหน้าเลย
คิดไม่ถึงว่าจะเก่งกว่าที่ฉันคิด น่าสนใจมากเลย
ได้ทั้ง straight ได้ทั้ง flush แต่จริงๆ ฉันได้ straight
ฉันหมอบ ยอดมาก สามารถชนะได้แบบนี้
ฉันควรจะขอบใจนาย ภายนอกนายไล่ฉันออกมา แต่ความจริง นายกำลังฝึกฉัน นายส่งคนมาดูฉันทุกฝีก้าว กลัวฉันไม่ก้าวหน้าเหรอ ว่าทำแบบนี้มันดีนักเหรอ โอ้ ฉันกลัวจังเลย แล้วอย่างฉันเนี่ยมันจะเรียกว่าอะไรกันน่ะ ฮะ ทำไมพอฉันไปทำขนมเนี่ย นายต้องไปยั่วฉันด้วย ตอนนี้ฉันยังเดาไม่ออกเลย จุย นายเป็นคนสับสนจริงๆ อยากฉันเก่งเพื่อจะทุกอย่างกลับคืนไป แต่นายยังต้องการมันอยู่ ไม่มีใครดูนายออกเลย แม้แต่นายก็ดูตัวเองไม่ออกหรอก
ที่แท้นายหลอกฉันมาตลอด ตอนนี้นาย กำลังลักไก่
นายเพิ่งรู้งั้นเหรอ ช่วงที่ดีที่สุดก็คือ ตอนที่ฉันเริ่มหลอกนาย ผมเป็นคนนอกยังไม่รู้อะไรเลยช่วยพูดอีกครั้งหนึ่งได้ไหมผมหิวแล้วอยากกินอะไรหน่อย คราวนี้ที่นายแพ้ เพราะนายดูถูกฉัน
3 ล้าน
ได้ คราวนี้ฉันไม่ดูไพ่ ขอวัดดวงกับนายฉันตาม เปิดไพ่
ฉันว่า6 ล้าน
ฉันตาม เปิดไพ่
ถ้าอาเจียไม่เอาไหนแล้วก็ ฉันจะยกทุกอย่างให้นาย ฉันไม่อยากให้ทุกอย่างที่เราสร้างมาถูกทำลายเพราะอยู่กับคนไม่เอาไหน
แล้วถ้าหากว่าผมสอนเขาได้ล่ะ ตอนที่คุณรับผมเอาไว้เนี่ยผมเป็นแค่ผีพนันคนหนึ่ง แต่คุณก็ยังยอมสอนผม ฉันทุ่มหมดตัว
โอ้โห จุยทุ่มหมดตัวจริงๆด้วยฉันต้องตามนายอยู่แล้วฉันทุ่มหมดตัว ไหนดูใครทุ่มหมดตัว
วัดกันไปเลย
โอ้ใจถึง โอ้ ได้ไพ่อะไรมานะ วัดดวงกันแล้ว
มีโอกาสพอๆกัน ทั้งสองคนเลย ข้าวหลามตัดโจอี้ชนะ โพดำเจียเศร้าชนะ
โพดำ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 
ข้าวหลามตัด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 
เย้ Yes เย้ Yes เยี่ยม
แชมป์เอเชียได้แก่ จางเหยินเจียครับ
เย้
ขอโทษครับคุณผู้หญิง มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ฉันแปลกใจมาก ข้างตัวนายมีผู้หญิงนำโชคอยู่คนหนึ่ง เธอช่วยนายมากหรือเปล่า
เล่นโป๊กเกอร์ ฉันพึ่งตัวเอง
ฉันว่านายน่าจะไปคุยกับเธอนะ เพราะว่าเธออยู่ข้างหลังนายแล้ว
จัวอี พวกเรายินดีต้อนรับคุณนะ
ขอบคุณ ผมไปก่อนแล้ว
นี่เสี่ยวหยง เธอนำโชคมาให้ฉันไม่ใช่ตอนเล่นพนันหรอกนะแต่ การได้เจอเธอ เป็นโชคดีที่สุดในชีวิตของฉันนะ ฉันพูดจริงๆฉันไม่ใช่คนเลวนะ เธอมาอยู่กับฉันได้ไหม ฉันไม่อยากคิดถึงใคร ตอนเที่ยงคืนคนเดียว อีกต่อไปแล้ว
ใจด้วยดีใจด้วย
ตามมาทำไม ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้วไม่ต้องตามฉันอีกแล้วไปซะ นี่เธอชอบฉันเหรอ ฉันว่าเธอคิดผิดแล้วล่ะ
ยังไงฉันก็จะตาม ถึงฉันจะคิดผิดก็เถอะ
เธอนี่ตื้อเก่งจริงๆ
โจย นายอยากเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า1 2 3 4 5หยุด หันมา
ทำยังไงอ่ะ
ฉันคิดว่า นายน่าจะเริ่มจากการทำขนมให้ได้เสียก่อนแล้วค่อยเป็นประธานดีไหม
เข้าท่าดีดิค่อยคุ้มค่าหน่อย ตกลง
แต่นายต้องรับปากฉันเรื่องหนึ่งก่อน
ได้เลย
ฉันอยากให้นายคิดถึงฉันทุกเที่ยงคืนทำได้หรือเปล่า ฮะ
อะไร ง่ายๆแบบนี้เหรอ ถ้างั้นฉันรับปากกันละกัน นะ <laughs> หมายถึงเขาอะ
นี่ใช่นาฬิกานายมันตั้งไว้แล้วมันจะดังตอนเที่ยงคืนเนี่ยจำไว้ต้องคิดถึงฉันนะจำไว้
ว้าวโรเล็กฝังเพชรนี่มันหนักไปหน่อยนะตอนนี้เปลี่ยนมาใช้นาฬิกาแบบนี้แล้วมันเบาขึ้นตั้งเยอะ
แล้วเล่นโป๊กเกอร์ได้ไม่ได้แสดงว่านายรู้จักการพนันหรอกนะ ที่ฉันทำก็เพราะว่าฉันอยากทดสอบนายหน่อยแต่ว่านายก็สอบผ่านแล้วล่ะ
อ๋อว้าว <laughs> นายจะทำอะไรต่อเหรอแต่งงานเหรอ
อืม เออเอออุ้ยขอเดทก่อนได้ไหม แต่ฉันรับปากอาจารย์ไว้ว่าจะตามเขาไปแข่งระดับโลกด้วยล่ะ
นายมีอาจารย์ด้วยเหรอเนี่ย
เออ อาจารย์ครับ อาจารย์ฮะอาจารย์แนะนำให้รู้จักนะนี่คือปรมาจารย์โป๊กเกอร์ตัวจริงจอห์นนี่ชาง
คุณคือแชมป์โลก10 สมัยจอห์นนี่ชางเหรอฮะ
ฉันเองจุย นั่นเล่นโป๊กเกอร์ใช้ได้เลย
มิน่าฉันถึงได้แพ้แต่ผมก็มีอันดับโลกนะคุณ
โอ้ยไม่โลกนี้ก็โลกหน้านะไปเถอะอาจารย์แล้ว
ได้
ลาก่อนไม่ต้องกลับมานะ
เจเศร้าพวกเขารอนายอยู่นะ
รางวัลน่ะนายก็เลิกก็เก็บไว้เถอะฉันยกให้บ๊ายบาย <laughs>